มางวดผ่านมาเป็นแบบนี้แม่นบ่ลุง
แม่นนี่ละงวดผ่านมางวดที่ผ่านมา
น้องวาเลนจับให้งวดผ่านมาเป็นแบบนี้ มันออกไล่ข่างแม่นบ่ลุง
ออกแล้วตั้งเนาะ
ไล่ตั้งที่ว่า 06เนาะ06 ลาง
ทั้งตั้ง ออก 06นะครับบ่ไปไล่นอนนะครับ
บ่ไปไล่นอน910กับ46เลขบัดออก06เนาะน้องวาเลนจับปิงปองให้
แม่นครับ
เป็นแบบนี้ งวดวันที่2พฤษภาเนาะงวดที่ผ่านมาวันที่2 พฤษภา2565แต่ว่างวดนี้เป็นวันที่
ครับ
เอ้ยบ่แม่นบ่ผิดงวดว่าหันงวดวันที่16
10 ไอ้งวดมหัน 16พฤษภา
16พฤษภา2565เป็นแบบนี้นะคะเลขออก06งวดนี้งวดวันที่1มิถุนา2565นี่จะให้น้องวาเลนจับให้ว่าจะเป็นตัวใดนะคะ แล้วเราก็ค่อยติดตามนำกันว่าเขาจะจับให้แบบนี้หรือสิออกลายตรงหรือสิออกลายนอน งวดที่ผ่านมานี่ออกลายนอนเด้อค่ะเด้อ
ออกลายตั้ง
ลายตั้ง <laughs> ว่าลายนอนนะ
06เป็นลายตั้งเนาะ
ลายตั้ง06
ครับ ลูกปิงปองอยู่ใน โอ่งน้อยนี่สิมีอยู่20ลูกนะครับ สิมีอยู่2ชุดแม่นบ่
สองชุด
มีอยู่2ชุดนะครับสิมีอยู่20ลูกนะครับ
เลข0 ฮอดเลข
คือ คันน้องเขาจับออกมาแล้วเขาบ่จำเป็นต้อง
อย่าฟ้าอย่าฟ้า
เอาไปลงอีกนะครับเพราะว่ามีตัวเลขสำรองอยู่ในหันอยู่แล้วนะครับมีอีกชุดหนึ่งอยู่ในหันนะครับ
เดี๋ยวให้จับอยู่ให้จับอยู่
บัดที่นี่สิให้น้องเพิ่นจับให้เนาะ
ปล่อยไป
เอาตัวเลขใส่ลงไปก่อน
จับแม่
เอาตัวเลขใส่ลงไปก่อน
อยากจับแม่เอาดิ
เอาตัวเลขลงไปทั้งหมดหมดนะคะ
แม่ที่มันนิ่งนะ
ครับ เอาบัตรที่นี่
นี่จะไปเล่นจับแม่
เอาคนเก่งจับเลย
จับแม่
ให้จับแล้วน้องเล่นจับนะลูกเนาะจับทีละอันเด้อลูกเด้อ
จับมา
จับทีละอันคนคนคน คนคนคน น้องมาเรียนนี่อายุ4 ขวบนะคะกำลังเรียน
แม่
อนุบาล1นะคะตัวที่1คือเลข1นะคะเดี๋ยวเปล่าเด้อให้แม่เลี้ยงไว้1ก้อน ตัวที่2ใจเย็นๆนะ คนนะคนก่อน คนก่อนคนคนตัวที่2หาอย่างน้อย <laughs> ใจเย็นๆนะคะเด้อกับเด็กหน่อย
ตัวที่ 1เลข1ตัวที่2เลข8
8นะคะตัวที่2คือเลข8นะคะ
บอกเด้อมา18นะ
<laughs> มันก็มาได้ทุกตัวนะลูกตัวที่3นะคะ
<laughs> ตัวที่ 3 เริ่มมาแล้ว
ใจเย็นๆคนกันลูกคนก่อนเอาอยู่บนนี้ เอาคนก่อนคนก่อน
เพิ่นคนเข้ากัน
คนเข้ากันก่อน
คักๆก่อน
ก็แล้ว
จับมาแล้ว
ตัวที่3คือเลข9 นะคะ
เลข 9
เรียงไว้ตรงนี้นะคะ
189
เป็น189เลข2ตัวล่างให้แน่
เอา2ตัวเลยลูก
จับอีกจับอีกคนก่อนเด้อ เอามา
เพิ่นจับงวดใดมักสิเป็นโชคงวดนั้นนะครับ บ่แม่นมักสิเป็นโชคนะเป็นทุกงวดนะครับ ตัวนี้คือ
เลข6
เลข6บ่
เลข 6นะคะเอาเรียงตรงนี้
มา เลข 6
ผ่าไหม
เอาใส่กึ่งกลางตัวนี้นะครับ
บ่แมนได้ลุงห้าเลขมันเรียงคืองวดที่ผ่านมานี่เด้
บ่เป็นหยังเพราะว่าเราเลี้ยงจั่งซี้ก็ได้ นี่ให้มันอยู่กึ่งกลาง เอา
อ่ะจับอีก
จับ
เอาก็หายจะโตเก้าเลย เลข4อีกแล้ว
ได้4แม่นบ่
จ้า
อ้าวได้เลขตัวเก่านะครับ ข้างล่างนี่ได้ตัวเก่า
นะคะ
ก็บ่แน่เดะออกมาจั่งซี้ก็ได้ ลงมาข้างนี้ก็ได้นะครับ ตัวนี้ลงมาแบบนี้ก็ได้มาแบบนี้ก็ได้เอา นะครับ
เลข3ตัวเป็น189 2ตัวเพิ่นจับให้เป็น64นะคะเลข9กับเลข6เป็นเลขคล้ายๆกัน ถามน้องวาเลนก่อน ออกบ่ลูกออกบ่ น้องวาเลนหันมาเบิ่งกล้องดูลูกหันมาเร็วๆหันมาก่อน หันหน้ามานี่แน่
นี่เลขที่เพิ่นจับได้นะครับ งวดก่อนเพิ่นจับให้มันก็เข้า06นะครับ งวดนี้แถวบนนะครับ3ตัวเพิ่นจับให้ได้189นะครับ แถวที่2 2ตัวนี้ เพิ่นให้64นะครับจับได้64
ถ้าเรียงมาจากข้างบน
ก็เรียกมาจากบนก็เป็น16 14แล้วก็86 84นะครับ แล้วก็94 96น้ำก็ได้นะครับ มีเลขอยู่5ตัว
นะคะทั้งหมดทั้งมวลก็เป็นแค่แนวทางหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะคะ รู้สึกว่างวดที่ผ่านมานี่เพิ่นสิออกสีเดียวกันเด้
ออกสีเดียวกันแม่นบ่
ข้างบนเป็นเลข0ก็เป็นสีชมพู ข้างล่างเป็นเลข6ก็เป็นสีชมพูสีเดียวกันก็บ่รู้ว่างวดนี้นะคะ เลข16นี่เป็นสีเดียวกันนะคะ เลข84นี่ก็สีเดียวกัน นี่เลข8เลข4เลข9นี่สีเดียวกันทั้งหมดนะคะก็บ่รู้ว่าจะเป็นแบบนั้นบ่ อันนี้แอดมินคิดคนเดียวนะคะ งวดวันที่1มิถุนายน2565ซุ่มใกล้ๆแล้วนะคะน้องพาเล่นเขาก็จับให้แบบนี้นะคะ กับนนทิยาทายทำให้เป็นแค่แนวทางหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะคะออกบ่ออกใส่บ่ใส่ก็บ่มีผู้ใดรู้นะคะบ่รู้ว่าจะออกรางวัลใดนะคะ
นี่
ให้ลุงเฮงเว้าต่อ
กับบ่แน่นะครับบ่แน่
แม่
งวดนี้อาจสิมาถึงล่างถึงบนก็เป็นได้
แม่ลี่ โอ้แม่ไม่เลี้ยวอยากเบิ่งในกล่องแม่ลี่
นะครับ เพราะว่า โชคก็คือโชคนะครับ
มาเบิ่งพี่อ้อมมาเบิ่งพี่
อยากเบิ่งในกล่องนะแม่
บางครั้งบางคราวนะครับ
อ้อมมาเบิ่งพี่
บางครั้งบางคราวนี่ก็อาจสิเป็น
อยากเบิ่งในกล่อง
โชคลาภถึงบนถึงล่างก็เป็นได้นะครับ
อยากเบิ่งในกล่อง อยากเบิ่งในกล่อง
พี่น้องเบิ่งไว้เด้อครับเด้อแคปหน้าจอไว้ถ้าเบิ่งนะครับไว้เป็นหลักฐานก็ได้
อยากเบิ่งในกล่อง
งวดที่ผ่านมาน้องเพิ่นก็เข้านะครับ เข้า06นะครับงวดนี้อาจจะเป็น16หรือ84นะครับหรือ94ก็เป็นได้ หรือจะเป็น89หรือ64ก็ได้นะครับ
พ่อใหญ่ถ่ายคลิปอยู่อย่าปาก
แม่เอาแม่ขึ้นนี่แม่
นะครับ
เอาแม่ขึ้นนี่
มันสิไปตำลูกบอล
แล้วพ่อเนาะ
พี่น้องครับพิจารณาเอานะครับเด้อใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ
รีบพลิก ไม่ถึงน้องไม่อยากกันนะแม่ ไม่ถึงน้องไม่อยากกันดิ
ครับก็ถือว่าเป็นแนวทาง
แปลกอยู่เด้อเนาะเลขหนึ่งกับเลขหกเลขหนึ่งกับเลขหกสีเดียวกัน8กับ4ก็สีเดียวกัน แปลก
ส่วนมากมันออกสีเดียวกันนี่เนาะ
แม่น <laughs> เลขเขาอะมันจะออกสีเดียวกัน
ส่วนมากสิออกสีเดียวกัน แต่ว่ากับ เป็นตาพิจารณาเบิ่งอยู่ดิ 16
ถ้าอยากรู้ก็ไปย้อนหลังเบิ่งงวดที่ผ่านมาก็ได้เด้อค่ะเด้อสีเดียวกันคือเลข06นะคะ
ครับ
อันนี้สีเดียวกันมีเลข89แม่นบ่ลุง89กับ84เนาะสีเดียวกัน
แม่น
กับ16นะคะ16ก็สีเดียวกัน ถ้าออกลายนอนมันจะเป็น4664นะคะ หรือ189นะคะทั้งหมดทั้งมวลนี่ก็เป็นแค่แนวทางแต่ว่าเลข6กับเลข9ก็เป็นเลขคล้ายกันเลข1กับเลข7ก็เป็นเลขคล้ายกันนะคะ
มาเล่นตัวใดออก นะ
มาเล่นมาบอกกันนะลูกออกตัวใด
ออกตัวใดลูก
เขาบอกว่าใส่เสีย <laughs> ใส่เสียเบอร์หาได้ลูก <laughs> หันหลังมาให้ในตัวใดออกหันหลังมาให้ใส่เสียเบอร์หานะคะ
เจ้าของเพิ่นนะครับเจ้าของผู้เพิ่นจับ ลูกปิงปองนะครับไปแล้ว
หันหลังมาให้ใส่เสียเบอร์หา
<laughs> ว่าสิถาม <laughs> ว่าสิถามอยู่ไปก่อนแล้วนะครับ เอาพี่น้องก็หาเก็บไว้ นะครับ น่าจะเป็นโชคลาภของพี่น้องเนาะครับเนาะ
อ่ะจดไว้แคปหน้าจอไว้เด้อค่ะเด้
บ่มีผู้ใดฮู้ว่าสิออกตัวใดนะครับ
อ นนทิยาก็สิขอยุติเลขน้องวาเลนจับปิงปองในงวดวันที่1 มิถุนายน 2565เนี่ยนะคะไว้เพียงเท่านี้นะคะคลิปหน้าพอกันไหมสวัสดีค่ะ
ครับ ลองเบิ่งเด้อพี่น้องลองเบิ่งเด้อนะครับ ปัจจุบันคือว่ามาเบิ่งแหน่คือเอาแตะปัดมันออกแล้วมาเบิ่งคือว่าเอาข้อมูลเก่ามาเบิ่งแหน่พี่น้องก็เบิ่งไว้เป็นข้อมูลก็ได้นะครับ เป็นเพียงแค่แนวทางนะครับเด้อ ชมเพื่อเป็นความบันเทิง และก็เป็นแนวทางเท่านั้นนะครับ เบิ่งไว้จะเป็นสถิติก็ได้นะครับ ทุกสิ่งทุกอย่างบ่แน่นอนบ่มีผู้ใดฮู้ว่าสิออกตัวใดมาตัวใด ขึ้นอยู่กับบุญของเฮาดวงของเฮานะครับ ไผสิดวงดีในงวดนี้ ก็รอเบิ่งนะครับ จะมาของน้องวาเลนหรือบ่มานั่น ก็ คอยเบิ่งกันนะครับขอให้พี่น้องอยู่ดีมีแฮงสุขผู้สุขคนเด้อขอให้โชคๆมั่นๆร่ำๆรวยๆกันทุกท่านทุกคนครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ